สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนี่อันนี้ตัวอะไรครับ ไดโนเสาร์นี่อันนี้เป็นไดโนเสาร์นะครับ โอ้ย มีไดโนเสาร์เลโก้เข้ามาด้วยโอ้โหเรามาวิ่งโชว์กันหน่อยครับ นี่ไดโนเสาร์ น่ารักนะ
การแสดงกำลังมา
โอ้จะมีการแสดงด้วยนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ horse
การแสดงอยู่ตรงนี้
ม้า horse
การแสดงทีวี
โอ้มีทีวีด้วย crocodile ต่อไป อันนี้อะไรนี่ zebra zebra buffalo dinosaur dinosaur โอ้ elephant ว้าว elephant ช้าง cow
ดินไดโนเสา
วัว
ร์ ดินไดโนเสาร์ ช่วยตามหา หัวไดโนเสาร์เร็ว
ไหนเอาไป แม่มาแล้ว โอเค เจอแล้วนะครับตรงนี้โอเคสำหรับวันนี้ ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย